วัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำปลาร้าในแบบฉบับของคนอยู่เมืองนอกเนาะ อันนี้เป็นปลาที่ไปตกมานะคะ เราก็ทำความสะอาดขอดเกล็ดแล้วก็บั้งเอาหัวออกเด้อทุกคน แล้วก็เอาเกลือใส่ อันนี้กะเอาเด้อ กะด้วยสายตานะคะทุกคน กะด้วยสายตาแล้วก็ขยำขยำ นี่ไหม ให้มันเข้าทุกอณูสักพักหนึ่งแล้วก็เอาพลาสติกมาปิดไว้ แล้วก็พักไว้หนึ่งคืนนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูอีกทีหนึ่งนะ ส่วนเกลือหรือน้ำนี่ ตามใจชอบนะคะ ส่วนตัวเองนะเอาพอให้มันท่วมเฉยๆน้ำนะ เกลือก็กะเอาประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ 3 ช้อนโต๊ะนี่แหละ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราต้องมาจับดูเด้อว่าถ้ามันแข็งอ่ะคือโอเค ถ้าปลามันแข็งนะ ถ้าปลามันยังไม่แข็งก็คือยังเกลือมันไม่พอนะคะทุกคน โอเค พรุ่งนี้เช้ามาทำต่อจ้า มาดูว่าปลามันจะเนื้อมันจะแข็งไหมเด้อทุกคน ครบ 1 วันแล้วจ้า ปลาร้าที่เราหมักไว้เราก็มาจับดูนะคะทุกคน ถ้าเนื้อมันแน่นแสดงว่าเกลือมันถึงเนาะ นี่ไหม เราก็เช็คแล้วนะคะทุกคน เป็นวิธีทำปลาร้าแบบง่ายๆเด้อทุกคนนี่ เช็คแล้ว แล้วเราก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วนี่ พยายามคั่วให้มันดำๆเด้อ สีมันจะสวย ตามใจชอบเลยค่ะ เราอยากได้ใส่เยอะก็แล้วแต่เราเนาะทุกคน แล้วเราก็จะมาคั้นคั้น ขยำขยำนะแม่ ให้มันเข้ากันนะคะทุกคน เห็นไหม เอาใส่หมดเลย การทำปลาร้าง่ายๆ ถ้าใครอยู่เมืองนอกแล้วแบบว่ามีปลาอะไรที่สามารถถนอมอาหารนี่แนะนำให้ทำปลาร้าด้วยทุกคน เพราะว่าเอาไว้กินเนาะ เราอยากอันปิ้งปลาร้า เราอยากอะไรอย่างเงี้ย เอาใส่แกงก็ได้นะคะทุกคน คั้นๆให้มันเข้ากันเด้อ แล้วเราจะเติมเกลืออีกนิดนึงเด้อทุกคน กะเอาเด้อ จะเกลือนะ เอานิ้วแจะๆเอาก็ได้ทุกคน เค็มก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็ไม่เสียเนาะ แต่เวลาเราอาจจะกินน่ะ เราก็เอามาล้างเอา เนี่ย 3 เดือนนี่เราสามารถกินได้แล้วนะทุกคน นี่ หลังจากนั้นเราก็จะหากระปุกใส่เลยทุกคน อันอะไรก็ได้เนาะ นี่ อันนี้ใส่แก้วนะคะทุกคน ใส่กระปุกแก้วไว้ แล้วก็เทน้ำตามลงไปให้มันท่วมเด้อทุกคน ให้มันท่วมตัวปลาเนาะ นี่แหละค่ะ การทำปลาร้าแบบง่ายๆ เอาไว้กินเองสำหรับผู้หญิงไทยที่ไปอยู่เมืองนอกเนาะ นี่ทุกคน ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะทุกคน นี่ ส่วนสองกระปุกนี้ทำไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะทุกคนนี่ 3 เดือนก็สามารถกินได้แล้วเนาะ อันนี้ทำเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ ทำเอาไว้กิน นี่ทุกคน วิธีทำปลาร้าแบบง่ายๆ ได้ผลจริงๆค่ะ